เอาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยเดินทางมาฮอดอนาบ้านมกคะกลาง บ้านมกคะกลาง ขึ้นกับอนาเมือง เมืองอนา
ผาอุดม
ผาเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย หายางล้อลิ้นก่อน โอ้อยู่นี่เพิ่นเอากันหนูนี่เพิ่นเอากระโตกเลยเฮ็ดนี่ <laughs> ซื้อกระโตกเล็กมาเฮ็ดเลย กันหนูนี่ โอ้ โอ้นี่เพิ่นเจาะ เพิ่นเจาะกระโตกเล็กเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่เพิ่นเจาะกระโตกเล็กแล้วไม้ตัวนี้ก็เจาะ แล้วเอาไม้ตัวนี้นี่ป้อนเสื้อตัวนี้ โอ้ไม้ตัวนี้เนี่ยป้อนเสื้อตัวนี้ล่ะอันนี้เนี่ยเฮ็ดบ้าเสื้อแต่ซื้อบ่ต่อตะปูเลย โอ้ บ่มีห้อยตะปู ตัวนี้ก็บ่มีห้อยตะปู สุดยอดหลาย อันนี้นี่เฮาเฮ็ด เอาเอาเอาไม้เฮมุ่งนี่กุ้มได้จักปีนี่ขอถามเด้อ
ห้าปีหกปี
ฮอดหกปีพุ่นบ่ แสดงว่ากว่าหญ้าค่าเนาะ
เออแม่น
โอ้มันกว่าหญ้าค่าเด้พี่น้องเอ้ย โอ้คิดว่าหญ้าค่ามันสิมันตัวนี้มันสิมันกว่าอีเนาะ โอ้ทนทานกว่าหญ้าค่า นี่พี่น้องเอ้ยเฮามุ่งไม้อันไหนนะ ไม้เฮนี่นะยามฝนตกมันสิมิดสิมอยอยู่ได้ ยามแดดฮ้อนนี่ก็ถ้าว่าเฮาเข้าไปอยู่เฮิรนมันก็บ่อบเอาไปเลยพี่น้อง มันก็เย็นๆนะนะ นี่เพิ่นเอาตุกไปเอาน้ำ
มาดี
จักตอกเฮ็ดหยังวะอันนี้นะ
สันบุง
โอ้เฮ็ดกระบุงเสื้อเข้านะบ่
อืม
โอ้ เอาอันนั้นเอาติวมันเนาะเอาติวไหม
อืม
ไหมยังไม่เฮบ่
อันนี้มันไม่หก
เออเอาเอามันง่ายแถวเฮาเนาะ
อืมทีนี้เอาตอนนี้เอาให้ตอกนั่นตัวนี้เนาะ
ไม้ลายเด้ เออ อ่อนดีเนาะ <laughs> แล้วเราว่าทางให้ทางโซน
อ่อนอ่อน ยาง
<laughs>
ยางไล่อ่ะ
เออ ในเขาจะเป่าเมื่อกี้นี้ปีกายนี่
อู้ปีนี้นี่ปีกายนี่มันสั่งจะว่ามันกับขั้วกับกุบกินมันกับขั้วกับมันกุมกิน
เออ
ส่วนหลายคนมันกุมกินนั่นแหละ
มันฝนมาตกปกติบ่
อืม
ไปใช้ห่ำไปเอาน้ำบ่
ไปอาบน้ำ
ไปเอาอยู่ใส่ไก่บ่ เอาอยู่โห้ยพุ่นบ่ โอ้ พวกพี่น้องบอนเพิ่นลงไปเอาน้ำ อยู่หลุมพวกไก่เติบบ่ ไก่แล้วเนาะเบิ่งได้จูงน้องไปนะ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้คืออันน่ะหมู่บ้าน หมู่บ้านมก มกคะ หมู่บ้านมกคะกลางขึ้นกับเมืองผาอุดม แขวงอาณา แขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านเพิ่นก็อยู่อาณาจอมผู้จอมผู้แล้วก็เบื้องซ้ายก็มีตะลิ่งผู้เบื้องขวาก็มีตะลิ่งผู้ลงไปเลยได้ นี่ จอมผู้นี่ค่อยคิดว่าจากตะลิ่งผู้ข้างเบื้องซ้ายมาหาตะลิ่งผู้ข้างข้างเบื้องขวานี่ ประมาณสามสิบเมตรหาห้าสิบเมตรพี่น้องเอ้ย ที่หมู่บ้านเฮาตั้งอยู่ แต่ว่าทางภาคกลางบ้านนี่ใหญ่ใหญ่อะไรได้ทางนี่ ทางใหญ่เนาะ ภาคกลางบ้านนี่ปู้ทางใหญ่อะไรยอมรับว่าใหญ่กว้าง รถแล่นสะดวกเนาะ <laughs> เฮ็ดแบบอันน่ะ ประมาณหกเจ็ดเมตรพู้นเนาะ ใหญ่อะไรได้ทางภาคกลางบ้าน โอ้แดดฮ้อนแดดพี่น้อง มื้อนี้นี่ก็พาเลาะเบิ่งอันน่ะหมู่บ้าน พี่น้องเอ้ย อาชีพหลักๆของอันน่ะชาวบ้านบ้านเฮานี่ก็ถางป่าเฮ็ดไร่ส่วนหลายก็ ปลูกอันน่ะข้าว ปลูกข้าว แบบนั้นนี่เฮาเฮ็ดเทินแบบนั้นเย็นได้มุงหลังเนี่ยนะ มุงสังกะสีมันสิฮ้อนแต่ว่ามุงอันน่ะนาไม้นี่มันเย็น นอนอยู่กะโลมันเย็นคักเนาะ <laughs> โอ้ ไปเอาผักไปยังเอามาไอ้ยังมาเบิ่งได้ดูแม่นยังในพกเซอร์เจ้าน่ะแม่นยังอยู่หั่น <laughs> มาแต่ไห้บ่ เออแล้วแล้วบ่ เออ <laughs> นี่เพิ่นป้าน้ำบ่ออกเนาะ ออกหน่อย โอ้พอแห้งจักสิได้ หยัดน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยามมันเด็กๆมากอะ มันสิออกแห้งตี้น้ำนะ แห้งบ่ เพราะว่าคนบ่เอาเด้เนาะ ยามนี้คนเอาน้ำหลายมันละบ่แห้ง มาแต่ให้บ่ เออ
เออ
สบายดีไหมเท่า
บอกว่าสบายดีดี
สบายดี
<laughs> เออเพิ่นเว้าลาวเป็นอยู่บ่ บ่เป็นปานใดแล้วเนาะ
บ่เป็นละติ
เออเพราะว่าเพิ่นคนตะเก้าอีหลีนี่เว้าลาวบ่เป็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนเก่าๆก็บ่เป็น
<laughs> แม่เฒ่าอายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
เจ็ดสิบ
ก็ไม่ เจ็ดสิบ
โอ
เจ็ดสิบป้ลาย
เจ็ดสิบปลาย ขอถามดีกว่าเป็นหยังคือสักลาย
คนเก่าเขาก็เป็นแบบนี้
ก็ว่า ปลาเล่าที่บางก็เอ่ยเราปัดเกินก็เอ่ย
เฮาสักย้อนฮิตย้อนข้องบ่หรือว่า โอ้จักปีเฮาจึงสักลายให้แม่เฒ่า
ถ้าแต่น้องนุ่มน้ำเยอะแต่น้อง
ประมาณจากปี เจ็ดสิบแปดปี
อืม
สิบแปดปี
อายุสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าชัก
โอ
สิบเก้าปี
จ้า
้
เจ็ดสิบแปดปีเขาก็เริ่มซักแล้ว
โอ้ สิบเจ็ด สิบแปดปีต้องได้ซักเนาะเป็นผู้สาวต้องได้ซักทุกคนบ่
อืม นี่ละเช็ดอืม น้ำเยอะเป้แต่งยกนี่เนาะ
แม่นบ่ถามเบิ่งดูเป็นผู้สาวได้ซักทุกคนบ่ถามเบิ่งเพิ่นดู
หนวดอ้วนเช็ด แต่งยกขี้
มาเรายำนึ่มบ่ยำเยอะมักนึ่มหลักลุยมักบ่ซักหลักโลจำ
จำขึ้นบ่หลังซัก
ชักแอ
ขึ้นแล้วซัก ซักเขา
เช็ด
ซัก
ได้ซัก
ละลูดเนาะ
ซักทุกคนเนาะโอ้
อืม
เช็ดทุกคน
ผู้สาว ถามอีดูผู้บ่าวก็ซักบ่
มาแล้วก็จำเลาะซักไป
ก็จะรอฟันชักชักก็จะขึ้น
ใส่เข้าบ่ได้ซัก
เออผู้ชายแล้วบ่ซัก
มีแต่ผู้หญิง
อืม
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
อืมอืม
เอ อ
เช็ดอีกก็จะขึ้น
เจ็บบ่ เฮาซักเจ็บบ่
จูไป
จูเอ
เจ็บ
จูเอนี่มันจูชักไก่เปื้อน
เออเจ็บ ขอบใจเด้อ
อีไอออม เดี๋ยวเพื่อนเอาไปเก็บรับสิ
มันน้ำหลายนี่มีแต่บ่อนเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่แม่นเล่นคิวกันเอาบ่จักนี่ เด้ เล่นคิวกันเอานี่น้ำก็ โอ้ออกลายอยู่เนาะอยู่นี่นะ เออเออ ตอนนั้นน่ะแรงๆห้าโมงหกโมงมันบ่แม่นคนเต็มหมดบ่แถวนี้นะ
เต็มแล้วว่าคนไทย
บ่มีบ่อนอาบเด้เนาะ
อืมไม่ได้
เอ อ
เมื่อวานนี้มันก็บ่ออก
บ่ออกบ่เฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้
ก็ไปอันนำหอก
ลงห้วยพุ่นแล้วเนาะโอ้
หาก็อาหาก็ออกตามเช้า
<laughs> เออ ต่อคิวกันหมดแล้วแถวนั้นเนาะค้ำๆแห่งสิมาต่อคิวลายนี่นะ
นี่ยังไข่เขาอั่นไป ทางให้ยังบ่มา
โอ
ถ้าเขามาเลย
้
ใช่
ขอบใจขอบใจ ส่วนหลายหมู่บ้านอันนี้นี่นี่ น้ำจ้าอันน่ะไปต่อขึ้นมาแต่ต่อมาแต่ผู้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยอันน่ะ น้ำอยู่ผู้นะมันเมิดมันเมิดอันน่ะแต่กี้แต่ก้อนมันก็หลายอยู่แต่ว่าทรงนี้มันเมิดฮะนะ ตกมาเดือนสี่เดือนห้ากะบ่ค่อยมีน้ำเลย น้ำกะส่วนหลายก็มันเมิด หมู่บ้านเพิ่นนี่อยู่จอมผู้พี่น้องเอ้ย มันก็เลยอันน่ะ หาน้ำยากน้ำมันก็ยากอยู่จอมผู้เพราะว่าเบื้องซ้ายเบื้องขวาเฮานี่มีแต่ตะลิ่งผู้ฮะนะ เออ ถ้าว่าอยู่หลุมไปก็เป็นห้วยน้ำกับบ่ยะถ้าว่าอยู่หลุมฮะนะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นี่คอยได้มาฮอดบ้านมกคะกลาง ขึ้นกับเมืองผาอุดม แขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ้ย อันน่ะบ้านนี้ก็เคอๆกันกับเมืองปากแบงได้เคอกันถ้าว่าเฮาไปเมืองปากแบงนี่ก็ประมาณห้าสิบกิโลเมตรถ้าว่าเฮาสิไปเมืองผาอุดมก็ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนี่แหละพี่น้อง พุ่นนะ บ้านเพิ่นนี่วิวงามเฮาเลี้ยวไปทางเลิกเห็นแต่ผู้เห็นแต่อันนั้นงามวิวบ้านเพิ่นนะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอพี่น้องเอ้ย